ไหนพ่อมึงดู
นี่แน่นบ่
อ๋อนี่เนี่ยเออแหนนนี่รีพ่องามๆนะ
นี่นั่น นะนี่เขาเอิ้นเหนียวทับทิมนี่มันจะออกชมพูอันนะพุ่นแต้มนี่สิเป็นสีสีม่วง
คุณน่ะ
เม็ดเม็ดเม็ดนี่สิเป็นสีม่วงอันนี้สิเป็นทับทิม
คนละ อันนี้ทับทิม
ครับอันนี้เหนียวทับทิมยาคันเป็นหนอนที่ย่ำเช้ากับยายเพราะว่าย่ำเช้าหนอนมันสิไต่ขึ้นมากินหนวดเนาะ
ครับ
เขาเก็บแต่เช้า คันสวยมากมันสิลงฝังในต้นเก็บคอยเก็บเอามือเล็กมือน้อยมันก็หายไปเอง
มา พ่อคือไปไอ้ลงทุนลงแรงปานนั้น
กะเฮ็ดเป็นความสุขใน <laughs> ในชีวิตเฮาตัวจะมาหากินเฮาคอยเฮ็ดคอยสร้างไปคันเพิ่นว่า
หนึ่ง
ไม่ต้องอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนามันแม่นอีหลี
ครับผม สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่บ้านเราใหญ่ครับตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม มาเบิ่งเกษตรตัวยงพี่น้องนี่เกษตร วัยรุ่นนะส่วนสิรุ่นซ้ำใดประเทศนี้ยังเดี๋ยวเขาไปพ่อและกระทำความรู้จักกับเกษตรกรครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทักทายพี่น้องแน่สวัสดีจังไหนเนาะ
ครับครับผมชื่อว่าพอท่องล้วนคำสมบัติครับ
ครับผม
อายุเจ็ดสิบห้าปี
เท่าไรก็พ่อ
เจ็ดสิบห้าครับผม
เอาผมคือว่าเกษตรกรวัยรุ่นกันนะ
<laughs> วัยรุ่นรุ่นรุ่นเก่า
<laughs> รุ่นเก่า
ครับผม
โอ้ พ่อคือมีรอยยิ้มแต่มีความสุขแท้
ความสุขบั้นปลายครับผม
ความสุขบรรปลาย
ครับเฮาเฮ็ดกินเราก็กินบ่ยังบ่คิดบ่เครื่องนะ
ครับ
คือเฮาเฮ็ดกินแล้วเหลือกินเฮาก็ขาย
ครับผม
เออพอได้ใช้ได้สอยค่าน้ำค่าไฟไปแล้วก็มีหญ้าให้งัวให้หยังเฮากิน
โอ้พ่อเห็นยังในนี่เนี่ย
มีมีข้าวโพดมีถั่วฝักยาว
ครับผม
อีกช่วงฝนลงก็สิปลูกบวบบวบเหลี่ยมไหม
ครับผม
ก็ปลูกถั่วลิสงแบบขัวขายอยู่นี่ละ
โอ้มีเบิดมีมี
ครบวงจร
มีตามตามฤดูกาล
ครับไอ้บักนาวนี่ก็บักนาวบักม่วงเป็นบักพร้าวน้ำหอมก็มีอีกสวนหนึ่งอยู่
มีอีกส่วนหนึ่งอยู่
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งถั่วฝักยาวกับข้าวโพด
ปลาข้าวโพดครับผม
ข้าวโพดปะไปเบิ่งกันเลย
ครับผม
เออ พ่อ
ไอ้นี่ไอ้นี่กับนี่มันมันแห้งก็เลยเปิดน้ำมาใส่เนี่ย
ใส่ใส่ให้น้ำยังไหนบอกพี่น้องก่อนพ่อให้ให้น้ำยังไหน
เออ นี่แหละผมเฮ็ดร่องร่องแบบคู่มันไหม
โอ้แล้วน้ำมาแต่ใส่
น้ำใส่น้ำบาดาลครับผม
บาดาลเขาเองบ่
ครับ
เจาะเองบ่พ่อ
ตัวเอง
เราปล่อยลงมาท่อนี่เลย
ปล่อยใส่ทอเลยมันติดอยู่ในร่องแล้วก็ที่อยู่ได้สามมือ
อยู่ในสามมือ
สามมือ อืมสามมือเขาเปิดใส่เทน
โอ้นี่อันนี้ถั่วฝักยาวยังเก็บผลผลิตอยู่บ่เนี่ย
เจ็บอยู่
เก็บอยู่เต
เจ็บเกือบเดือนแล้วนะต้นที่ไหวแล้วกำลังที่ออกมันที่ออกดอกรอบสองนี่
โอ้ พ่อ อันถั่วฝักยาวนี่ปลอดภัยบ่
ครับผม ปลอดภัยครับกินได้ครับผม
ปลอดสารเก็บกินเลยบ่
ครับผมกินได้เลยหวาน
นี่พี่น้องหวานจ่วยๆเลยบ่
ครับ
นะเดี๋ยวบ่าวยุทธสิกิน
อันนี้หน่วยมันบ่ทันเต็มที่
อืมนี่
หน่วยกลางๆนี่
ครับ พ่อเป็นหยังคือเฮ็ดเกษตรช่วงอายุส่ำนี้เพราะว่าปกติแล้ว
เพราะว่า ตะตะกี้นี่พ่อพ่อก็เฮ็ดเด้พ่อตะกอนนี่สิปลูกมัน
ที่ ครับ
ปลูกมันประมาณยี่สิบไร่ ส่งลูกเรียนหนังสือ
อืม ป๊าด
ลูกสามคน
ลูกสามคนเป็นหยังกันแน่แล้วลูกแต่ละคน
เออ ผู้ใหญ่เป็นอัยการอยู่อยู่ส่วนกลางอยู่ศาลปกครองกลางกรุงเทพ
ป๊าด
ผู้กลางนั่นผู้ลูกผู้ชายนั่นเป็น ไอ้อยู่นักวิชาการอยู่สาธารณสุขจังหวัดยโสธร
ผู้เล็กเด้
ผู้เล็กเป็นครู ข้อสสามชำนาญการพิเศษนี่แหละ
นี่พี่น้อง เบิ่งความมุมานะของพ่อความอดทนส่งลูกเรียนจนว่าได้ดับได้ดีเบิดสุคน
ลูกชายจบปริญญาสองคน
อัน
นี่นี่นี่ข้าวโพด
พ่อส่งลูกเรียนนี่ก็คือเฮ็ดเกษตรนี่แม่นบ่
ครับ
ป๊าดทั่ว
ปลูกตะกอนนี่ปลูกมันกิโลห้าสิบตังค์
กิโลห้าสิบตังค์
ครับผม
โอ้แต่ว่าเกษตรนี่ก็เคยบ่ห่างหายจาก
บ่บ่
ชีวิตพ่อเลย
บ่ ตะกอนนี่พอเฮ็ดงานอยู่บริษัทโอเดียนฟิล์ม
ครับผม
ไปเป็นลูกจ้างคนมันบ่ดีไหม
อืม
พอมีเงินส่วนหนึ่งกับมาก็บ่แม่นจะเฮ็ดให้ดอก
ครับ
พ่อก็ มีทุนแหน่มาซื้อโรงสีเลี้ยงหมูส่งลูกไหมทั้งเลี้ยงหมูทั้งเฮ็ดให้
ครับ อ๋อ ครับ
เออนี่แหละมาบัดนี้บ้านปลายก็เลยมาเฮ็ดจังซี่ล่ะ
เฮ็ดข้าวโพดเนี่ย
เป็นความ เฮ็ดข้าวโพดเฮ็ดบักตัวเฮ็ดกูแนว
เดี๋ยวแรงงานมาแต่ไส
แรงงานเฮ็ดเอง
กับผู้ใด
กับยายนี่แหล้วยามแลงที่ก็สิลงยามเช้าก็ลงแต่ว่าตอนกลางเว้นเนี่ยอยู่อยู่โฮม
ผักผ่อน
พักผ่อนไอ้
ย้ายนี่ย้ายนี่เท่าใด
ยายเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดพ่อเจ็ดสิบ
ห้า
เจ็ดสิบห้า พี่น้อง มาเบิง
ใจใจอยู่กับเวียกแต่ว่าแต่ว่าสังขารของพออยากไปเนี่ยเราโดนเนี่ย
ไกอยู่กับเบียก แข็งแรงครับพี่น้องเอาเบิ่งข้าวโพดซะก่อนข้าวโพดยังนี่เขาเอิ้น
เขาเอิ้นม่วงแต้มเนี่ย
ม่วงแต้มเป็นจังได
ทางในมันสีเม็ดสีม่วงกับสีขาวเขาเอิ้นว่าม่วงแต้มมันสิหวาน
มันสิหวานดิเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวบ่
ครับผม แม่นครับของเหนียว
อ๋ออันนี้ปลูกยากบ่พ่อ
บ่ได้ล่ะนี่สามไร่นี่พ่อปลูกกับยายบ่พอเที่ยงนี่
ป้าเขาไปเบิ่งกันหน่อยเขาไปเบิ่งนี่นี่นี่
พ่อเป็นผู้ไถยายเป็นผู้หยอดเม็ดน้ำก้นนี่
เดี๋ยว นี่แม่พอเอาแถวนี้ก่อน
ใช่
นี่
นี่มันบ่งามไปวางฝุ่นวางมันงามๆพุ่น
บัดนี้ มองมองงามแบบนี้มองนี่บ่งามบ่
บ่ซ้ำนี่บ่
บ่งามพี่น้องแต่ว่าถ่วมหัวผมนี่
วางกลางๆนี่อยากงามอยู่นี่นี่
พ่อเดี๋ยว พ่อ งามจังซี่
เนี่ย
มีเวทีหรือมีวิธีหรือมีเทคนิคบ่ปลูกยังไงค่อยได้งามจังซี่
คือเฮาไว้ดินเนี่ย
บ่ให้ดินแน่น
เฮาพรวนดินอยู่เรื่อยแต่ว่าขั้นต้นมันแข็งแรงแล้วก็บ่มีศัตรูมารบกวน
แม่นบ่
แม่น ถ้าเฮา แต่ขั้นที่พวกพวกที่ปลูกต้นแค่แค่นี้เด้หญ้าก็บ่เสีย
เออ
ไถร่องก็บ่ไถบ่พรวนดินให้นั่นคือบ่งาม
ครับ
คันคันเฮาพรวนดินให้เรื่อยๆดินบ่แน่นนั่นคืองาม
คืองามดิ
กับน้ำบ่ให้ขาด
น้ำบ่ให้ขาด
เออสามมืออย่างคันเฮาเฮาสังเกตว่าใบเนี่ย ถ้าใบมันอยากเฉาลงจักหน่อยเฮาต้องเปิดน้ำใส่
ใส่ใส่แล้วพ่อ
เนี่ยใบเนี่ยเออคันใบมันเหี่ยวนี่ก็คือต้องรีบเปิดน้ำใส่เลย
เนี่ย อ๋อมอ
ต้องให้ใบมันสดชื่นอยู่จังซี่ตลอด
ครับผม
อืม
เอาแล้วอัน ในการปลูกนี่พ่อยกร่องบ่
ยกร่องแบบเขาไถคว้างมันไหม
ยกร่องไปข้างในของมันนี่ดิ
บ่ที่แรกบ่ยกร่องเนี่ยพอติดแลนคว้างย้ายสิย้ายสิหยอดเม็ดน้ำคว้างเพราะมันเกิดขึ้นแค่นี้เขาสิไถกบเขา
ครับ อืม ไถกบเขาเลย
แมนใส่ปุ๋ยขี้ไก่ห้อยคางแล้วก็ไถกบเขาเลย
อ๋อไอ้ร่องพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่บ่
แมนแมน
อันปุ๋ยขี้ง่วงปุ๋ยมื้อนี้บ่ได้บ่
ใส่คือกัน
ใส่คือกัน
แล้วจะมีโอกาส
อ๋อแล้วถ้าหาได้
<laughs> บ่ของเงาก็มี ขั้นขั้นขี่ขั้นอย่างที่เขาขี่ไก่มาขายที่ก็ซื้อมาจอดก่อนขั้นก้นนะมันเมื่อย
<laughs> อ๋ออุดหนุนกัน
อุดหนุนกัน
อ๋อเอาแล้วแล้วพันธุ์ ข้าวโพดที่เขาสิมาปลูกเนี่ยเป็นหยังพ่อคือเลือกพันธุ์ข้าวเหนียวคือบ่เลือกพันธุ์ไอ้ที่เป็นเขา
เคยปลูกแล้ว
เคยปลูกแล้ว
เคยปลูกไก่พันธุ์ไอ้ข้าวโพดเหลืองไหม
ครับแมน
พ่อปลูกฝากบ้านไรนั่นเด้
เป็นจังได
มันมันลอยไปหากันฝักฝักขาวนี่ที่ลงเหลืองครึ่งหนึ่ง
มันลอยเอามันกลายพันธุ์บ่
บ่แม่นไอ้นี่เขาเขาเอิ้นว่าไอ้แมลงเอาเกสรไปผสม
อ๋อเกสรเนี่ย
ครับเอาเกสรไปผสมกันบัดนี้กลายพันธุ์นี่บัด
เขาปลูกกันห่างบันไดมันคือกลายพันธุ์
จากนี้กับฝากบ้านทางนั้นแต่ว่า พวกแมงที่มาเกาะเอา
อ๋อ
น้ำหวานจากนี้ไปใส่ตัวนั้นตัวนั้นมาใส่ตัวนี้เอาไปเอามาเลย ผสมพันธุ์กันไอ้ไอ้เขาตัวตัวขาวนี่ก็เลยเป็นเหลืองตัวเหลืองนี่ก็เลยเป็นขาว
<laughs>
<laughs> มันเลยบ่ปลูกเลยปลูกอย่างเดียวกันเถอะมัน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 จังดี
เออ อ๋อมันมันกลายพันธุ์บอกว่า
แมน
ครับบัดนี้เอาระยะห่างของร่องดิห่างกันปานไหน
นี่แล้วเนี่ย ประมาณ ห้าสิบเซน
ประมาณห้าสิบเซนเนาะ
ครับ
แล้วบัดนี้ระยะห่างของหลุมเด้
นี่แล้วห่างประมาณเนี่ยสิบเซนเนี่ยต้นแต่ละต้นห่างกัน
สิบเซน ห่างไปนี่เนาะ
ครับ
แล้วเฮาดูแลเขาเนี่ยพ่อ ช่วง ช่วงไหนที่ต้องบำรุงเขาหลายที่สุด
กำลังที่ออกดอกกับติดติดฝักนี่ต้องเร่งน้ำกับเร่งเร่งอาหาร
เรื่องอาหาร
แมน
อาหารของพ่อคืออย่าง
ฮะ
อาหารของพ่อคืออย่าง
กับปุ๋ยเฮานี่แหละปุ๋ยชีวภาพปุ๋ย
ปุ๋ย
เฮาก็เสริมเคมีแน่
โอ้สูตรใดพ่อ
เพราะใส่แต่สิบหกสิบหกแปด
สิบหกสิบหกแปด
หัวง่วงคันไถ
อืมครับผม
แต่ว่าอย่างอื่นกับบ่ใครใส่หรอกเพราะว่ามันโฆษณาชวนเชื่อหลายพวด
อ๋อ เออ
แต่ว่าเฮาใส่ของหลักเฮาที่ว่า
ชีวภาพ
ชีวภาพนี่มันสิงามโดน
มันสีงามโดนตีบำรุงดินห้องพร้อม
แมน แมน
โอ
ได้ห้ญ้าให้งัวพร้อมเห็นบ่
โอ้เนี่ย
เออคนนี่ที่ว่าได้พ่อว่าเขาว่าปลูกข้าวโพดปลูกบักทั่วจังได๋กล้าเกี่ยวหญ้าให้งัวเฮาเฮ็ดเองเนาะ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ฮู้กับใจเฮานะ
อืม
จังซี่แล้วพ่อก็ตัดหญ้าให้งัวลามงัวกิน
นี่นี่นี่พี่น้องนะห้อยตัดหญ้านี่ อ๋อพ่อ
<laughs> หญ้าในป่านี่ก็ตัดให้เกี่ยวให้งัวเด้
พ่อเลี้ยงปศุสัตว์พร้อม
พูดเรื่องงัว
โอ้ บัดที่นี่ถาม ไอ้ที่ว่าพ่อว่าบำรุง ตอนเขาอายุเท่าไรก่อน
ก็ร่างที่ออกฝักออกดอก
กำลังสิออกฝัก
ออกดอกนี่เขาต้องเร่งน้ำ
เล่งน้ำเลย
เร่งน้ำกับเร่งอันนี้แหละเร่งปุ๋ยฝุ่นฝุ่นเนาะนี่ใส่
ความทีนี่ใส่ให้เขาหลายปานใด
โอ้ย
ให้
ตอนออกนี่ก็
ให้สู้มือ
ใส่เทียเดียวใส่เทียเดียวถ้าเก็บฝักเลย
ที่เดียวตะเก็บฝักเลย
เออใส่ฝุ่นเนี่ยเทียเดียวถ้าเก็บฝักเลย ตอนห้องพื้นคันมันบ่งามห้องก็เสริมไปนิดหน่อย
แล้วน้ำดิให้
น้ำกันนี่แล้วเปิดมาใส่
ให้สู้มือบ่
บ่
มือเว้นมือบ่เฮ้ยจังได
คันเห็นว่าดินมันแห้ง
ใส่เลย
จังใส่ กับใบมันเฉาลงจังพอว่าน่ะ
อืม ครับเอาแล้วมันนั่นบ่มีพวกโรคบ่มีพวกหนอนแมลงดิ
คันต้นเขาแข็งแรงบ่มีปัญหา
แม่นบ่
ครับกับเขาปลูกในที่ที่ที่ลมพัดผ่านไทยเทได้ดี
อ๋อที่โล่ง
แม่นคันมีปลาทึบนั่น คือไอ้ศัตรูมันหลาย
ครับแต่ว่าของพ่อนี่มีบ่
บ่ใครมี
บ่ค่อยมีแต่ว่าคันคันมีนี่บอกเป็นความรู้กับพี่น้องเนี่ยว่าต้องแก้ไขจังได
คันคัน คันคันบ่ระบาดหลายเขาก็บ่จำเป็น
เฮ็ดจังไดฮะนี่
คันระบาดหลาย ยาคันเป็นหนอนที่ย่ำเช้ากับยายเพราะว่าย่ำเช้าหนอนมันติดไตขึ้นมากินหนวดเนาะ
ครับ
เขาเก็บแต่เช้า คันสวยมากมันถือลงฝังในต้นเก็บคอยเก็บเอามือเล็กมือน้อยมันก็หายไปเอง
ว้า พ่อคือไปไอ้ลงทุนลงแรงปานนั้น
กาเฮ็ดเป็นความสุขใน <laughs> ในชีวิตเฮาประจำมือ
โอ้ยนี่พี่น้องคำว่าความสุขนี่บ่นึกถึงแต่เจ้าของพี่น้องนึกถึงลูกค้าพร้อม
เออนึกถึงลูกค้าพร้อมเขาว่าผู้กินก็ปลอดภัยเฮาเฮากินเฮาให้ให้งัวให้ควายเฮากินก็ปลอดภัยนะ
ครับ ครับพ่อคิดว่างามบ่นี่
กับพอดี
พอดีดี พันธุ์นี่พอดี
พอดี
แล้วพันธุ์นี่ที่พอเอามาปลูกนี่จุดเด่นของเขาคือหยัง
มันหวาน
หวานดิ
มันแซ่บ เอาเอาอันลูกเอาไปกินนี่ก็สิฮู้หรอก
ครับผม นี่พี่น้องแล้วอันข้าวโพดนี่จักมือเขาคอยเก็บผลผลิตได้
บ่เกินเจ็ดสิบห้ามื้อ
เจ็ดสิบห้ามือ
ครับ
ของพ่อนี่
คันคันมันสมบูรณ์เต็มที่นี่หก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 สิบหกสิบห้าถึงหกสิบแปดมื้อได้เก็บนี่หกสิบแปดมื้อพอเก็บอยู่นี่
ได้เก็บเลย
ได้ได้เริ่มเก็บไปฮอดเก้าสิบมื้อผลจังจังสิหมดวันเถาะ
โอ้แล้วหนึ่งต้นเขาออกจากฝัก
นี่เด้
ใส่ใส่นับมึง
นี่นี่ฝักเดียว
ใส่มีฝักเดียวติเอาหนึ่งต้นต้องฝักบ่พ่อ
แมนแต่ว่าฝักมันสิมีฝักแซมอยู่หน่อยๆจังซี่
ใส่ใส่จังได
นี่นี่สิบ่มีในมันเถาะ
เนี่ย บ่มีใน
นี่เขาเอิ้นฝักฝักเทียม นี่ฝักแท้
บัดนี้เขาเอาไว้บ่ฮะนี่ฝักเทียม
ในงัว
ไว้งัวบ่ให้เสียหายเลย
บ่ต้นนี้ก็จังน้อยก็เจ้าก็เอารถมาใส่เอาเนี่ย
เอาที่
ครับ
ต้นก็ขายได้พร้อม
ขายได้พร้อม
โอ้
เขาเจ้านี่คว้างนี่สุดคว้างนี่สิได้คว้างละประมาณคว้างละร้อย
เอาพ่อเฮ็ดทั้งเบิดนี่จังงานนี่
อยู่นี่มันสามไร่แล้ว
สามไร่
ทั้ง อยู่นี่สองไร่อยู่หันไร่หนึ่ง
ข้าวโพดนี่เฮ็ดจักไร่
สามไร่
สามไร่ พ่อถามเนี่ยว่าสามไร่นี่พ่อลงทุนหน่อยหลายปานใด
สิประมาณหมื่นนี่แหละ
หมื่นหนึ่งตี
แม่น
บัดนี้นี่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคันพ่อเก็บผลผลิตรวมถึง ขายต้นอิหยังต่างๆนี่ กำไรพอได้เท่าไหร่
มันบ่ไรกำไรจะเทียลงทุนไปขายได้เป็นกำไรหมดนะ
โอ
บ่ไรบ่คิด้หาแนวนั้นมันเป็นคันไรมันบ่มีความสุข
เออ
มันมันปวดสมอง คือขายได้เท่าใดเป็นกำไรเฮาเหมือนนั่นน่ะ
โอ้ยพี่น้อง
นี่แหละมันจะมีความสุขตัว
ว้าวมีความสุขกับคุณพ่อครับเขาไปเก็บฟังไหนนี่
สิมดิฟังพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังนี่ก่อนอันนี้คนละฟังกันดิพ่อ
ฮะ
อันนี้ก็ไอ้แปลงปุ่นคนละฟังกันดิ
กับกับพันเดียวกันนั่นแหละ
พันเดียวกัน
หังหังอันอยากปลูกบักทั่วจักล็อกนึงเนี่ยนะ
อ๋อแต่ว่า
พ่อได้เก็บค่ากัน
เอาเก็บค่ากัน
นั่น
แล้ววันมีเทคนิคบ่เอาบักทั่วไว้กลางนี่คือจังไดคือบ่เกี่ยวกัน
บ่บ่บ่มามันให้น้อย
ครับผม
อืมให้ใหญ่ๆปลูกข้าวโพดมันจังเสียหญ้าได้รวดเดียวเง่าไปเลย
อืม พี่น้อง ยังแข็งแรงอยู่เลยครับสองตายาย นะเพราะว่า มันเป็นความสุขนะพ่อเนาะ
เมียน
อืม
นี่บ้านพ่อพ่ออยู่นี่เด้
เสบ้านพ่ออยู่เส
บ้านนี้บ้านหน้าซื่อๆบ้านใหญ่อยู่บ้านหัวหนองคู่หุ่นอันนี้เฮียนหน้าซื่อๆเด้
อันนี้เฮียนหน้า
เมียน
โอ้นี่เพิ่นมีที่อยู่อาศัยพร้อมพี่น้อง อันนี้พ่อกำลังสิพา
แต่ว่า
พาเบาหยุดพาพี่น้องไปเก็บติแม่นบ่
เมียนเมียนสิพามันเลาะมาลงทั้งพี่
ไปเก็บฟักพี่น้องไปเบิ่งว่าฟักของพ่อนี่มันเต็มขนาดใดนะครับ
อืม
หลังจากนั้นพ่อบ่ได้บำรุงหยังอีกเลย
บัว คือมันขึ้นออกยอดออกฝักพอฝักเอ็นแล้วเขาปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เปิดแต่น้ำใส่
ครับ
เปิดน้ำใส่ให้มันสมบูรณ์ให้มันบ่ขาดน้ำก็ขึ้นในมันสิเต็มสิแน่นดีมันเถอะ
บ่ได้ใส่สายน้ำหยดบ่ได้ใส่สปริงเกอร์หยังเลยเป็นตัว
บ่บ่ บ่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 ต้องใส่
โอ้
นี่ล่ะนี่ยายก็เก็บมาแล้วเป็นแถวนี่ ยังอยู่สวนทั้งพี่
บัดนี้เอาไปขายใส่ให้เหนียว
ก็ขายอยู่หน้าร้านนี่
ขายอยู่หน้าร้าน
ขายอยู่หน้าบ้านเขาเจ้าก็จักน้อยก็รถก็มาเอาลางคนก็มาซื้อใส่รถตู้ลงเทพให้ลูกให้เต้าเขาเจ้าว่ามันแซ่บนะ
โอ้ ยเนาะ
<laughs> เขาเจ้าเขาเจ้ามาจองไว้เหรอดิ
พ่อพี่น้องบ่ล่ะพ่อ
กับพ่ออยู่
ก็พ่ออยู่ตี
คัน ผู้ใดมาช้ากับพ่ท่านจังว่าล่ะ
ผู้ใดมาสากับบ่ท่านพี่น้อง พ่อระวังเด้อ ครับ
จังว่าคอยลงนี่ละ
นี่
นี่คันมันแก่แล้วมัน
เกษตร ใส่เบิ้งยังไงอันที่พ่อเก็บอะพ่อบอกพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเบิ้งยังไง
เฮาเฮาบีบตรงนี้ตรงตรงนี้มันสินุ่มๆ
เนี่ย
เออแม่น คันคันไอ้นี่ยุบกับกับปลายนุ่มๆนี่สินี่สิปอกเบิ่งแปลว่ามีในแล้ววันเนาะ
แต่ว่ามีในแล้ววะที
แต่ว่านี่บ่ทันจัดเต็มที่อีกจักสามมื้อสิสิจัดเต็มที่วันเนาะเพราะว่าเขาเขายันมันมันมันเร่งเขามันยันมันออกบ่ทันก็เลย
อืม ครับ
ต้องเก็บไปเรื่อยๆ
อืม
นี่แหละ
ใส่พ่อมึงดู
นี่แน่นบ่
อ๋อนี่เนี่ยเออแหนนี่รีพ่องามๆนะ
นี่นั่น นะนี่เขาเอิ้นเหนียวทับทิมนี่มันสิออกชมพูนะพ่นแต้มนี่สิเป็นสีสีม่วง
คุณน่ะ
เม็ดเม็ดเม็ดนี่สิเป็นสีม่วงอันนี้สิเป็นทับทิม
คนละ อันนี้ทับทิม
ครับอันนี้เหนียวทับทิม
อันนี้เขาเอาบ่
เอาก็จะมาปอกให้เบิ่ง
อ๋อ เอานี่มันออกสองอันนี้เหรอพ่อ
อันบ่ฟักนั่นบ่ทันแก่
วันแก
เออมันเป็นอายุของมันตัว
สังเกตเอาพ่อเอาเอาไม่ดูเดี๋ยวสังเกตไม่ดูว่าเอาอันไหนเขาสิพ่อเอาเบิ้งจากเอียงก่อน
นี่นี่เขาจับ
เดี๋ยวใส่ใส่
จับตรงยอดมันสินุ่มมันทน
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวมาอยู่ลองจับมึง
นี่นี่มันสิเขาหักพับได้ขั้นขั้นฝักบ่แก่มันสิมันสิแข็ง
ขันฝาบ่แกมันดีแข็ง
แมน
ขันฝาแกนี่มันหักนุ่มได้
ปลายปลายสินุ่มเลย
อ๋อ
นี่แหละ
นี่ไปแล้วโอ้พ่อย่างเร็วๆพี่น้อง
นี่นี่นี่ คือแก่แล้วจังสิ
ใส่ละพ่อ
เนี่ยเนี่ย ที่ที่ปลายนี่ไอ้ไอ้นี่มันยุบเนี่ย
ใส่เนี่ย
อันนี้มันที่แห้งเนี่ยก็คือคือแก่แล้ววันเถอะ
อ๋อนี่เนี่ยนะ
แมนหมอยมันก็เกิน
ครับหมอยข้าวโพดนี่เนาะ
<laughs> มันหมอยคนเนี่ย <laughs> เว้า
<laughs>
คันว่าเว้าก็บ่ได้หัวจังว่าเนาะ
เออแมนแมนพ่อ
เออ
มีความสุขครับ
อืม
หาจังสี่เลย
หากินที่แหละ
อันนี้มาเอาสดๆได้ไหนพี่น้อง
อืม
สดจากสวน โอ
นี่เขาเรียกว่ากินสดๆจากสวน
้ กินสดๆจากสวนครับ
มันถึงจะอร่อย
พูดนะ ฟังเสียง หักปัวปัวฟังเสียงความสุขของพ่อ
อืม
ดินพ่อก็ยังซุ่มอยู่เลยนี่ไหน้ำแม่นบ่นี่
เมียนให้น้ำได้ได้ได้สองมื้อนี้ละ
ครับ แล้วขายนี่ขายขายดิบบ่หรือขายสุก
สอง ย่ำมื้อเช้าที่ต้มไปเฮาคันคันเฮาต้มคันเที่ยงบ่หมดก็ต้องไปขายน้ำบ้าน
น้ำซอยต้ม
คือมันก็บ่ต้องบ่เกินเที่ยงนะ
อืม ครับ
ก็หมด เพราะว่าคันเกินนั่นไปคันต้มแล้วพ่อก็ขี่ขั้นขับรถไปหันไปนี่
อืม ครับ
ก็เลย กับยายกับผู้ใดเพิ่นอยากได้เพิ่นก็มาเอาผักดิบจังหัวหน้ามาเอานี่ละ
โอ้ตะวันหน่อยเด่นมาพอพูดดีสิอัน
ส่วนมากเขาเจ้า พวก ทำงานรายการเพิ่นเพิ่นเลิกงานเพิ่นสิมามามาเอาไปให้ฝากพ่อฝากแม่นะผู้ละร้อย้
โอ
ผู้ละร้อยสองร้อยจังซี่นะ
ครับผม
เพิ่นว่ามันแซ่บก็เลยว่า เอาสดๆจากสวน ตาล้วนมาให้กิน
นี่
เขาวาง
สดๆจากสวนพ่อล้วนเลยนี่เนาะ
เออครับ
นี่หักโปะหักโปะเลย โอ้เป็นน้ำมีความสุขพี่น้องมึงคุณนะ
ความสุขบั้นปลายเนาะ
มันปลายเนาะพ่อเนาะ
เอออายุก็หลายแล้วนาฬิกาก็บ่เดินถอยหลังได้นะ
นั่น นี่แหละพี่น้องฟังเป็นปรัชญาของชีวิตพร้อมนะครับ
<laughs> คันนาฬิกาเดินถอยหลังย่นขึ้นไปวางสามสิบสี่สิบโอ้ยฟ้อนเลยวะ
นั่นเป็นความสุขจริงๆเรา
ความสุขเขา
ลูกเต้าคุณพ่อกับมีแต่ผู้รับทำงานดีๆมีหน้าที่การงานที่
มันคงอยู่ดอก
มั่นคงพี่น้องแต่ว่านี่คือความสุขของพ่อล้วนนี่นี่
อืม
โอ้ยนี่เบิ่งปลากับโพดเพิ่น
ลูก ลูกเต้าเด้ เหตุการณ์เหตุงานก็ดีใจเราเด้หัวหน้า
ครับ
บัดนี้
แรงงานนี่ก็คือสองตายายนี่
ครับขั้นขั้นบ่ไหวอีหลีก็เอื้อนลูกหลานมาช่วย
อ๋อ นี่เข้าเดียวพี่น้องเต็มตาหรอ
อืมไปขึ้นไปบัดเฮา
นี่ เรียบร้อยแล้ว
อืม
เบิ่งใส่ละพ่อเบิ่งดู
โอเค
ใส่เต็มตาไป เพีย ป๊าด
จังซี่ล่ะหัวหน้าเฮ็ดไปเรื่อยๆแบบ
เฮ็ดไปเรื่อยๆยังมีความสุข
แบบความสุขเฮา
ครับผม
อันรอบๆนี่ก็ผักกระเดาพ่อนี่ก็เป็นผักกระเดามันเนี่ยเนี่ย
กระเดามันตี
ออก ออกขมนิดเดียวหัวหน้าลองลองลองกินใบเบิ่งก็ฮู้
โอ้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปซิมใบพี่น้องมึง นะครับ
พุ่นบักนาวอยู่ ใจนี่ก็เป็นบักนาว
ผมพูดน่ะเป็นแดนนั่นน่ะ
แม่นข้างนี่ไอ้นี่ไอ้นี่เพกานี่
ครับ
บักดินฟ้า
อ๋อบักดินฟ้าเขานี่เนาะ
แม่น อันนี้ก็ ทางนี้ก็เป็นผักชะอม
ครับ
ขนุนเนี่ย
บักมี่เนี่ย
เออ
พันหยัง
เขาเอื้อนว่าไอ้อิหยังล่ะ สามบัวกิโล
สามบัวกิโล
เออ
มันเป็นยังไงคือวางสั้น
บัวมันใหญ่ไหม
ผู้มันหัวมันใหญ่น่ะ
เออบัวมันทางในมันใหญ่
สามบัวได้กิโลหนึ่ง
แม่น
ป๊า
หน่วยขนาดนี้ล่ะ
ด
อยู่สวนใหญ่พุ่นสิประมาณเจ็ดสิบหน่วยด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะท่านนี่ไปเก็บอยู่สวนบ้านใหญ่พุ่นนี่สวนสวนบ้านหน้าซื้อดอก
ครับ เดี๋ยวพ่อมีของเดียวต้องอวดพี่น้องเพื่อพี่น้องอยากได้อันนี้สะเดายังก่อพ่อว่าเนี่ย
สะเดามัน
สะเดามัน
ขมนิดเดียว
ขมนิดเดียวแต่ว่าบ่าวยุทธซิมยอดมือพ่อให้เมื่อสักครู่นี้ความขมนิดเดียวอีหลีพี่น้อง
ดอกแห้งแทบกว่านี้
ดอกแซบกว่านี้ดิคู่กันบ่ล่ะ
ฮะ
คู่กันบ่
พอเอาให้บ่ได้มันสูง
มันสูง
ถึงอายุหลายแล้วว่าจะขึ้น
อืมครับ
ก็เก็บเอาน้ำตำตำมูนี่แหละ
บัดนี้ลงมามองสะเดาเนี่ยมีหยังเนี่ยพ่อ
อย่านั่ง
อย่านั่ง ใส่หลับเบิ่งอย่านั่งดู
นี่เด้นี่นี่เงามันอยู่นี่เนี่ย
นี่พี่น้องมึงอย่านั่ง
แต่มันที่แพร่เพื่อนไปทั่วที่เบิ่งใบมัน
โอ้จ้ะ
เออ พี่น้องว่าถึงผักขี้เหล็กคุณก็เก็บมาเก็บผักขี้เหล็กเก็บผู้แนวแล้วอยู่นี่
ครับ ครับ
บ่มีหลายแนว
สวนข้างๆบ้านสวนหลังบ้านนี่พี่น้อง เฮ็ดตามกำลังคุณพ่อนี่แหละครับ
มี มีของกินอยู่นี่ก็เป็นมะม่วงนี่
อันนี้หมูอย่างนี้พ่อล้วน
อันนี้ไอ้ต้นนี้มัน เอียงเขาเอิ้นโชคกันนั่น
โชคกันนั่น
ต้นพุ่นเขียวเสวยพุ่นต้นพุ่นแห้งดกพุ่นต้นทางในต้นทางหน้าบ้าน
ใส่ โอ้หน้าบ้านผมโอ้พุ่นน่ะย่อยย้ำยายพุ่นน่ะ
มาสิพาไปเบิ่งกันมา
ป้าไปทางไหน
ทางนี้มันสิมีหลายแนวอยู่บ่ต้องไปเบิ่งดอกไปเบิ่งทางหน้าพี่มาสิพามาเบิ่ง
ไปน้ำพอครับพี่น้อง
เอออันนี้คอกงัว
พ่อแข็งแรงเด้อพ่อ
ฮะ
พ่อคือแข็งแรงเด้อ
แต่ว่าพ่อขับรถไปกรุงเทพพ่อไปพักโคราชเดียวเด้
โอ้อันนี้ของง่วงบ่พ่อ
งัวกับกองฟาง
อันนี้ เป็นโรงปุ๋ยของพ่อครับ
พี่ๆบอนปุ๋ยมักเพีย กำลังเฮ็ด้
โอ
เฮ็ดร่องไว้อยู่
ครับ
นี่นี่เขียวเสวยเนี่ย
เนี่ย
แมน
โอ้ย่อยเลยพี่น้องมึง
เนี่ย <laughs> บางหน้าคือกันเนี่ยวันห่อเลี้ยวไปย่อยยังสี่เด้เป็นปุ่มเป็นยังไง
พ่อ มันคือดกแต่ว่าว่าปีนี้แบบบักบัก
จังที่เด่น
บักม่วงเนี่ยบ่ค่อยได้กินมาไหนเด้ตรงน้องมันบ่ค่อยออกไหม
จัง จังที่เด้พ่อก็เฮ็ดคอกปุ๋ยมักใส่ข้างต้นข้างยัง
ใส่ขางต้นเลย
แมนมันก็มันก็ดูดอาหารไปจากนี่เด้
เนี่ย อ๋อเนี่ย
อันนี้ผักกีเหล็กนี่ก็ ลังคนก็มาขอก็ให้เพิ่นคนก็มาอยากขายขอก็ซื้อก็ขายให้เพิ่น
เอาแบ่งปันกันไป
ขายแล้วก็อยากได้ยานั่งก็ไปเก็บเอา
ก็ไปเก็บเอา โอ้
<laughs> อันนี้เขียวเสวยเดือนหน้าได้กิน
นี่เขียวเสวยเดือนหน้าก็ได้กินและเตี้ย
แม่นอันนี้นี่คอกปุ๋ยมักนี่
ครับ เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดนี่
เขาเอามันลงแล้วเขาก็เศษใบไม้ใบหยังใส่แล้วก็
ครับ
กากน้ำตาลโรยก็ไอ้พ่อดอสองลาดเดี๋ยวมันสิช่วยไปเลยนะเขาสิ
มักไว้นี่เลย
มักไว้นี่ พบไว้ประมาณเดือนหนึงนี่เขาใส่ได้
หนึ่งเดือนเอาไปใส่
ในน้ำหมักก็ราดเฮาสั้นสั้นได้เฮาราดด้วยน้ำหมักแล้ว
ครับ
เราบัดเฮาสิใส่อีหลีก่อนสิใส่เดือนหนึงเฮาก็ เอาพ่อรอสองมา ใส่บัวหดให้มันชุ่มแล้วผ้าปิดไว้บัดนี้สิซุยเลยบัดใบไม้ใบหยังสลายไปหมดเลย
อ๋อ
เฮาก็สิใส่ได้ง่ายไหม
อ๋อ ไปผสมดินปลูกเลย
ไป ร่องพื้นปู
ห้องพื้นเลย
ครับผมเฮาเปิดน้ำใส่บักทั่ว
ครับ
มันก็ได้ได้ดูดความชื้นมาเนาะ
ครับ
มันก็แตกยอดออกยอดมากเขาเจ้าก็มา ขอซื้อขอเก็บไปแกงด้วยซั่นแหละ
โอ้รั้วกินได้ที่เพิ่นว่านี่นะมันว่าพ่อ
เออเนี่ย เออ
นี่ผักกิเหล็กขาวบอกพ่อ
ผักกีเหล็ก ขาวน่ะ
กิเหล็กขาว
เมื่อได้อยากก็ย้ายมาเก็บไปแกงต้มแล้วก็แกง
อ๋อ
เออทั้งปลูกไม้ประดับน้ำนี่ละต้นไอ้ต้นเป็นนิยมนี่ละ
ครับ ฟังพุ่นกับปลาบักทัว
ท้องอุไรฮอน เออ มีแต่ของกินละอ้อมเฮียนอยู่เป็นบักฮุงบัก เน่า
ครับผม
อ่าเน่า
บักเน่าอ่ะพ่อเนี่ย
เออนี่กำลังที่ออกหน่วยน้อย
ปลูกข้างบ้านซื้อๆเนี่ย
แม่นอยู่ทางหลังกูยังดก
โอ้ข้างบ้านบ่ให้เสียประโยชน์พี่น้องก็ยังได้อยู่ได้กิน
ข้างทางหลัง
บักนาวยังล่ะพ่อ
บักเน่าเป็นพิจิตร
บักนาวแป้นพิจิตร
ครับผม
จุดเด่นของเขาเป็นยังไงบักแป้นพิจิตรนี่
น้ำมันที่หอม
น้ำหอม
ไอ้เปลือกก็ที่หอมน้ำน้ำสีหลายมันเถอะ
ครับ อืมพ่อมีวิธีการถนอมมันน้ำบักนาวบ่ สมมติว่าถ้าเทียพี่น้องเพิ่นอยู่ในเมือง
มันเอาเก็บแต่หน่วยก็ขายกับบ่พอ
โอ้ติ <laughs>
ช่วงหน้าแรกในหน่วยละห้าบาทนี่
เตี้ย
ช่วงหน้าสงกรานต์เนี่ยของพ่อที่ออกขั้นพอดีอยู่หลัง
โอ้นี่พี่น้อง
เก็บไปเรื่อยๆคือมันจะออกรุ่นนี้รุ่นนี้เมื่อรุ่นนี้ออกดอกมาต่อๆอยู่จังซี่
ครับ
เฮาก็สิได้ขายไปเรื่อยๆเฮาเฮาเฮาปลูกสะสมไว้มันสิค่อยเฮาสิค่อยเก็บทยอยขายไปอันนั้นอันนี้ไปเดือนนี้ขายอันนั้นเดือนนั้นขายอันนี้เป็นสินะพอได้ใส่ไปมือๆเฮาเฮ็ดเฮาต้องวางแผนเฮ็ด
ครับผม อืมนี่มีความสุขนะอ้าวพ่อมาด้านนี้ครับ เดี๋ยวเรามาล่ำล่าพี่น้องด้านนี้อ่ะ
เออ เออครับผม เอา
เป็นยังไงพ่อตั้งแต่ได้ เกษียณ อายุเจ้าของพร้อมแต่ว่าในเรื่องของ การเกษียณทางเกษตรนี่พ่อยังบ่เกษียณความรู้สึกพ่อเป็นยังไงตอนนี้
มันใจผูกพันอยู่ ใจผูกพันอยู่กับการเกษตรนะเพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขเฮาได้กินได้อยากแล้วก็กินแล้วบ่ต้องต้องไปคิดหยังมากมาย
อืม ครับ ครับ
คือกินแล้วเฮาก็สำบายใจ
ครับ
เอาให้พี่น้องกินเฮาก็สำบายใจนะพี่น้อง
อ๋อ
อืม ปกตินี่ ส่วนมากคนที่ว่าสิไปซื้อมาซื้อของพ่อใหญ่
ครับ
เออ เราเฮ็ดแล้วถึงเราเกี่ยวหญ้าง่วงบ่มีหยังดอกเรา
<laughs>
<laughs> นี่ที่แล้วก็มันก็เป็นความสุขของเฮาไง
ครับ ความสุขของพ่อเนาะ
แม่น
พ่อเฮ็ดจังซี่แล้วมันดีบ่
ดี คือคือเฮาอยู่แบบ
อืม
เงียบๆอยู่แบบหากินไปเรื่อยๆนะบ่บ่เบียดเบียนผู้ใดเฮาเฮ็ดหยังพอเฮ็ดหยังได้เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องไว้ว่ากูต้องเฮ็ดแข่งผู้นั้นเฮ็ดแข่งผู้นี้บ่เฮ็ดแข่งผู้ใด
ครับ ครับ
เฮาเฮ็ดเฮ็ดไปตาม กำลังเฮา
ครับ
กำลังเฮาเฮ็ดได้ส่ำใดก็คือเฮ็ดไปจังซั่น
ครับ
เฮ็ดแล้วมีความสุขกว่าที่ <laughs> เฮ็ดแล้วได้กินพร้อม
สำคัญเนาะพ่อเนาะ
แม่น
คันเรามองเห็นเฮ็ดแล้วมัวแต่สิอยากขายอยากขายนี่บ่มีความสุขเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่ คันลางคนว่ามาขอก็เฮาก็ให้
อืม อ๋อ
เฮาก็บ่แม่นว่าที่ว่ากูต้องขายแล้วกูเฮ็ดอันนั้นแพงอันนี้แพงเฮาก็บ่ว่าเขาเขาบ่มีที่เขาต้องขอ
ครับ ครับ
เฮาก็ต้องให้เขานะ
อืม
ธรรมดาลางคนเพิ่นก็รู้ตนเพิ่นก็บ่ต้องทอนดอกตา
โอ
<laughs> เอาไว้ห้มดเลยจังซี่นะ
ครับผม
เออเขาว่าผู้เฒ่าเออ
นี่พี่น้อง
ผู้ผู้เฒ่า
คันดีปานนี้คันเฮ็ดได้ดีปานนี้พ่อถ้าย้อนเวลาไปได้อยากอายุเท่าไหร่เอา
จักสามสิบเนี่ยจักยี่สิบห้าสามสิบเนี่ย
<laughs> เป็นหยัง
นี่มัน นี่มันเจ็ดสิบกว่ามันมันสังขารบ่ไหวแล้ว
อืมครับ
แต่ว่าสังขารเฮาก็บ่ไหวแล้วแต่ว่าใจเฮาอยู่กับ อันนี้นี่ก็เลย เฮ็ดจังซี่เฮ็ดเช้าเฮ็ดแลงเฮ็ดเฮาเฮ็ดมื้อละ เพิ่นคือโบราณเพิ่นว่า
ครับ
เฮ็ดมื้อละทอดงทอจอก็ ก็บ่พอก็บ่กะเหลือกินนะ
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นว่าจังซั่น
ครับผม
ความโบราณเฮาก็ถือความโบราณนำล่ะ
ครับ
แต่การเอาแต่สมัยใหม่มันก็บ่ไหว
ครับ
มันใส่เทคโนโลยีสูงโพด
แม่น
เฮาเฮาใส่ คู่คู่กันนะ เอาเอาโบราณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์เอาสมัยใหม่จักสี่สิบเปอร์เซ็นต์เสียบวกกันมันก็อยู่ได้
ครับ อืม พ่อนี่ใช้ความสุขนำทาง
แม่น
ใช้การให้นำทาง
แม่น
นะครับ มันก็เลยให้ได้พ่อนี่มีความสุข
แม่น
นะครับ
กับลูกกะ ลูกกะ เป็นใจนะ
ครับ
ไปได้ตามเป้าหมายก็เลยเป็นความสุขจังจะพอว่าเฮ็ดเถียงนาซื่อเนี่ย
ครับ อ๋อ กลายเป็นที่อยู่อาศัยไปเลยบ้านหลังหนึ่ง
มันเฮ็ดหมดเหมือนล้านห้าอยู่เดิ ถมดินก็เหมือนห้าแสนบ้านหลังใหญ่พุ่นเหมือนสามล้านอยู่
<laughs> ครับผม
บ้านหลังใหญ่อยู่หัวหนองคูพุ่น
ครับ อ้าวพ่อ
ครับผม
อันนี้พี่น้องมันอยากเบิ่งอยู่นี่ เอ๊ะอยากมาเยี่ยมชมแปลงของพ่อแท้น้อยน้อยอยู่ไสนี่ครับ
เออมาเฝ้ามาเด้อ
ครับ
คันสั้นก็ตัดเบิดก่อนแล้วบ่เห็นเนี่ย
<laughs>
นี่ล่ะอยู่บ้านเราใหญ่หมู่ที่สิบเอ็ด
ครับ
ถนนจากนาดุนนาดุนนาเชือกออกจากนาเชือกมาสามกิโล
ครับ ครับผม
มีอยู่ตรงข้ามกับช้างเขาวอทวีทรัพย์
ครับผม อ่า สุดท้ายครับ อยากให้พ่อล้วนฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแน่
เออทุกคนเนี่ยถ้าทำมาหากินเขาคอยเฮ็ดคอยสร้างไปคันเพิ่นว่า ไม่ต้องอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนามันแม่นอีหลี
ครับผม
คันอายเฮ็ดกินนี่ก็คือจัง ไปนั่งทาจังขอท่านนี่ไปขายของมันบ่แม่น
ครับ
เออผู้ใดเพิ่นอยากได้เพิ่นมาเอาเพิ่นบ่เอาซื่อๆดอกเพิ่นให้เงิน
ครับ
เฮาก็ได้มาใส่มาสอยค่าน้ำค่าไฟปกตินั่นล่ะ
ครับ
จะจะไปมินว่าเพิ่นให้บาทเก้าบาทสิบบาทเดี๋ยวเป็นร้อยเป็นพันมันบ่แม่น
ครับผม
เก็บหน่อยไปหาหลายก็ค่อยได้เองดอกลูกหลานเอ้ยเอา
ครับ
พ่อก็มีเท่านี้สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
ครับผัม
บ